สาววอลเลย์บอลหญิงไทยยังสร้างความว้าวในเกมระดับโลกได้อย่างต่อเนื่องกันเลยละครับท่านผู้ชม หลังจากที่ปีที่แล้วสาวๆของเราก็สร้างสีสันให้กับการแข่งขันรายการเดียวกันมาแล้ว ก็เลยทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกรู้จักสาวไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะว่าทีมของเราตัวเล็กกว่าคู่แข่งขันกันมาก แต่ว่าฝีมือไม่ได้เล็กอย่างที่เห็นกันนะครับ เรียกกันได้เลยว่าเล็กพริกขี้หนูแห่งอาเซียนกันเลยนะครับทีนี้ ก็แค่เกมแรกก็ทำเอาแชมป์เก่าอย่างอิตาลีเกือบพลาดไปแล้ว หากว่าพี่เพียวของเราไม่เจ็บหรือเป็นตะคริวไปเสียก่อนแล้วก็ น่าจะมีลุ้นมากกว่านี้แน่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นแล้วตอนนั้นแฟนไทยก็คงอดเสียดายไม่ได้ที่มันน่าจะเป็นสามต่อหนึ่งไปแล้วนะเนี่ย โดยหลังจากที่จบการแข่งขันสัปดาห์แรก สาวไทยถือว่าทำผลงานได้ดี ไม่เป็นที่ผิดหวังของแฟนๆชาวไทยกันเลยครับ โดยผลงานสาวไทยแข่งสี่นัด ชนะสองแพ้สองมีเจ็ดคะแนน ตอนนี้อยู่ในอันดับที่แปดชั่วคราว ถือว่าธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่รายการอบอตอนะมันต้องระดับโลกเท่านั้นเขาถึงจะมาแข่งขันกันได้นะครับ แล้วยังมีสาวไทยสองคนติดอันดับท็อปสิบในสถิตินักกีฬายอดเยี่ยม หลังจบสัปดาห์แรก งานนี้ก็ต้องอวยกันหน่อยครับ เป็นมือเซตของเรานั่นเอง ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ ติดอันดับสองเซตยอดเยี่ยม ด้วยสถิติ สำเร็จเจ็ดสิบเก้าพลาดห้า พยายามสองร้อยเก้าสิบแปด ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้วอีกคนก็คือกัปตันปิยะนุช แป้นน้อย ติดอันดับที่เจ็ดรับเสิร์ฟยอดเยี่ยม ด้วยสถิติสำเร็จยี่สิบเจ็ดพลาดสี่พยายามสามสิบห้า มีค่าเฉลี่ยต่อแมตช์หกจุดเจ็ดห้า แล้วในตอนนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าสาวไทยเป็นทีมที่พร้อมมากกว่าคราวก่อน ก็เพราะว่าปีที่แล้วไงครับที่แนนทัดดาวนึกแจ้งโชคไม่ดีที่ต้องบาดเจ็บในสัปดาห์แรกของการแข่งขัน แต่มาคราวนี้เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ว่าความแข็งแกร่งเธอมาดีจริงๆครับ ดูจากในเกมล่าสุดกับเกาหลีใต้ เธอก็ช่วยในเรื่องของการบล็อกทำได้ถึงเจ็ดแต้ม จากความพยายามสิบสามครั้ง ซึ่งในเกมนั้นเรียกได้เลยว่าทำเอาทั้งสาวเกาหลีรวมทั้งโค้ชหัวเสียกันไปเลยทีเดียวเชียวครับ แล้วตอนนี้เราก็ยังมีอีกคนเป็นใครไปไม่ได้ที่ใครๆเขาบอกว่าแจ้งเกิดแล้วที่รายการนี้ ก็คือมดดอยวิภาวี ศรีทองนั่นเองครับ ก็เพราะว่าเธอทำคะแนนให้ไทยเป็นกอบเป็นกำ สามารถเอาชนะสาวแคนาดาได้สามโบกันเลยทีเดียว ถือว่าทลายกำแพงให้กับตัวเองให้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยแล้วกันครับ สีสันอีกอย่างมันเป็นเรื่องของ นักกีฬาสาวไทยที่เข้าเฟรมถ่ายรูปร่วมกันกับสาวเกาหลีใต้ หลังจากที่จบการแข่งขัน ซึ่งผลมันจะออกมาว่าสาวเกาหลีพ่ายแพ้สาวไทย แต่ว่าพวกเขาก็ยังดูสนิทสนมกันกับสาวไทยกันมากเลยทีเดียวครับ อีกทั้งบีมเพียวก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนคลับชาวตุรกี ที่คอยมาติดตามเชียร์กันใกล้ติดขอบสนามกันเลยทีเดียว นี่ก็คงจะเป็นสีสันหนึ่งที่ทำให้สาวๆของเรารวมทั้งแฟนคลับไทย มีความสุขได้ไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ